หากท่านถูกผู้อื่นฟ้องร้อง ท่านควรจะทำอย่างไร ก่อนไปศาลท่านต้องรู้อะไรบ้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทฟ้องร้องคดีแพ่ง ในฐานะฝ่ายจำเลย เราเป็นหน่วยงานฝ่ายตุลาการ ให้ทางเรามาช่วยไขข้อสงสัยให้ท่าน การทำความเข้าใจหมายศาล เมื่อท่านได้รับหมายศาล ท่านควรทำอะไรบ้าง ลำดับแรกในหมายศาลจะมีรายละเอียดและช่องทางการติดต่อของศาลและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบันทึกอักษร เมื่อไปที่ศาล โปรดแจ้งหมายเลขคดี เพื่อให้เจ้าหน้าที่บริการตรวจสอบคดีของท่าน ส่วนเหตุคดีความ คือประเภทของคดีแพ่ง โดยศาลจะจำแนกตามข้อเท็จจริง ตามคำให้การของโจทก์ ในช่องโจทก์มีปรากฏชัดเจนว่า คู่กรณีของคุณคือใคร ในทางกลับกัน โจทก์ก็สามารถค้นหาว่าใครคือจำเลยเช่นกัน เวลาที่กำหนดคือวันและเวลาที่จะทำการเปิดศาลพิจารณาคดี โปรดจดจำสถานที่พิจารณาคดี รวมทั้งหมายเลขห้องพิจารณาคดี เพื่อหลีกเลี่ยงการไปผิดที่ในวันขึ้นศาล ประเภทวัน เดือน ปี คือแจ้งกำหนดการต่างๆล่วงหน้าที่จะทำในวันขึ้นศาล สองขั้นตอนที่พบบ่อยที่สุด คือกระบวนการเตรียมการ และการแถลงคดีด้วยวาจา กระบวนการเตรียมการ คือการยืนยันคำร้องของทั้งสองฝ่าย และสอบสวนหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดี การแถลงคดีด้วยวาจา คือการที่ทั้งสองฝ่ายพยายามเกลี้ยกล่อมผู้พิพากษาให้ตัดสินตามผลการสอบสวนพยานหลักฐาน ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อตัวเองช่องหมายเหตุจะระบุรายละเอียดและข้อมูลของคดีขึ้นศาลในแต่ละรอบว่ามีอะไรที่ต้องระวังสังเกตเป็นพิเศษ จะทำอย่างไรถ้าไม่สามารถไปศาลในวันที่กำหนด ในกรณีนี้ท่านสามารถมอบอำนาจให้ตัวแทนขึ้นศาล หากตัวแทนของท่านไม่ใช่ทนายความ ท่านต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน หากมีความจำเป็น ท่านสามารถขอลากิจกับศาลได้ แต่ต้องมีเหตุผลอันควรที่เหมาะสม หากได้รับหมายศาลต้องขึ้นศาลหรือไม่ เมื่อท่านได้รับการแจ้งจากศาลว่าจะมีการแถลงคดีด้วยวาจา หากท่านไม่มีเหตุผลอันควรที่ไม่สามารถไปขึ้นศาลและไม่ได้ยื่นคำร้องเสนอข้อพิพาท การอุทธรณ์นี้จะถือว่าท่านยอมรับสภาพ ซึ่งหมายความว่าท่านยอมรับข้อเท็จจริงตามที่อีกฝ่ายอ้างสิทธิ์ หากท่านไม่ปรากฏตัว ศาลสามารถตัดสินคดีตามคำร้องของโจทก์แต่เพียงฝ่ายเดียว โปรดระวัง การไม่ขึ้นศาลหรือดำเนินการใดๆ จะกระทบถึงสิทธิและผลประโยชน์ของท่าน ในการพิจารณาคดีแพ่งครั้งแรกและครั้งที่สอง ไม่มีการบังคับต้องจ้างทนายความเป็นตัวแทน ดังนั้นท่านจึงสามารถไปที่ศาลด้วยตนเองได้ อย่างไรก็ตาม การสู้ความในกระบวนการพิจารณาคดีแพ่งอาจต้องมีความรู้ทางกฎหมายในระดับหนึ่ง หากท่านไม่เข้าใจกฎหมาย โปรดติดต่อศูนย์บริการร่วมที่ศาลเพื่อรับคำแนะนำหรือมอบอำนาจให้ทนายความเป็นตัวแทนขึ้นศาลในการพิจารณาคดี หากมีทนายความจะช่วยให้กระบวนการต่างๆดำเนินได้ราบรื่นมากขึ้น การยื่นคำแก้ต่าง เมื่อท่านได้รับจดหมายแจ้งวันขึ้นศาล ท่านจะได้รับสำเนาคำร้องอุทธรณ์ของฝ่ายโจทก์ด้วย หากท่านไม่เห็นด้วยกับคำร้องอุทธรณ์ของฝ่ายโจทก์และต้องการแก้ต่าง อย่าลืมดำเนินการภายในระยะเวลาที่ระบุไว้ในหมายศาลหรือก่อนการพิจารณาคดี โดยยื่นคำร้องเสนอข้อพิพาทต่อศาล พร้อมทั้งส่งสำเนาให้กับฝ่ายโจทก์ในขณะเดียวกัน แล้วจะเขียนคำร้องเสนอข้อพิพาทยังไงดี ท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ศาลตุลาการ ผ่านระบบผู้ช่วย เอ ไอ ซึ่งจะช่วยบริการท่าน เพียงป้อนสิ่งที่ท่านต้องการค้นหา ท่านจะพบตัวอย่างอ้างอิงแบ่งตามประเภท สิ่งที่ควรระบุในคำร้องเสนอข้อพิพาท หนึ่ง ข้อเท็จจริง และเหตุผลของการแก้ต่าง สอง หลักฐานที่ใช้พิสูจน์ข้อเท็จจริง สาม ตามคำให้การและหลักฐานของฝ่ายโจทก์โปรดระบุว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พร้อมให้เหตุผลประกอบ หลังจากกรอกหนังสืออุทธรณ์เสร็จแล้ว ท่านสามารถส่งทางไปรษณีย์หรือมอบให้ศาลด้วยตนเองก็ได้ การเตรียมตัวก่อนขึ้นศาล เมื่อถึงวันขึ้นศาล หากศาลเห็นชอบที่จะใช้การพิจารณาคดีแบบออนไลน์ โปรดดูคู่มือสำหรับการพิจารณาคดีแบบออนไลน์ล่วงหน้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านบนซ้ายของหน้าจอเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมหากท่านไปศาลด้วยตนเอง โปรดใส่ใจกับการแต่งกายและรูปลักษณ์เพื่อแสดงความเคารพต่อศาลและคดี ในวันพิจารณา อย่าลืมเตรียมเอกสารเหล่านี้ติดตัวไปด้วย อันได้แก่ บัตรประชาชน หรือเอกสารแสดงตนอื่นๆ และหมายศาล รวมทั้งเอกสารอื่นๆ ตามที่ระบุในหมายศาล หากต้องการเตรียมเอกสารเพิ่มเติม ให้ศาลพิจารณาเพิ่มอย่าลืมเตรียมสำเนาตามจำนวนคนของฝ่ายโจทก์ ขอให้ท่านไปศาลล่วงหน้า เพื่อดำเนินขั้นตอนการลงทะเบียน และรายงานตัวต่อศาลแต่เนิ่นๆ กรุณาสำรองเวลาเพื่อหาสถานที่ตั้งของศาลที่จะไปด้วย ขอแนะนำให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะในกรณีการพิจารณาคดีแบบออนไลน์ อย่าลืมเข้าสู่ระบบล่วงหน้าเช่นกัน มีสองวิธีในการรายงานตัว ได้แก่ การเช็คอินด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ และการเช็คอินด้วยตู้เช็คอิน หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วให้รอหน้าห้องที่ระบุไว้ และรอให้เจ้าหน้าที่เรียกท่านเข้าห้อง หากยังมีเวลา ท่านสามารถรอที่ห้องพักผ่อน หรือเข้าฟังการพิจารณาของคดีอื่นๆ หากถึงเวลาขึ้นศาลแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เรียกท่าน อาจเป็นเพราะคดีก่อนหน้าท่านล่าช้าไปเล็กน้อย เฉกเช่นเดียวกับเวลาไปโรงพยาบาล ปกติแล้วในแต่ละวันศาลอาจพิจารณาหลายคดี โปรดอดใจรอสักครู่ ท่านสามารถตรวจสอบความคืบหน้าของคดีก่อนหน้านี้ โดยดูผ่านทางเว็บไซต์ของศาลและหน้าจอ แอล ซี ดี หน้าห้อง หลังจากเข้าไปในห้องพิจารณาคดีแล้ว โปรดนิ่งเงียบและประพฤติตัวให้เหมาะสม ขั้นตอนในศาลและสิทธิ์ของท่าน ศาลไม่อนุญาตให้บันทึกเสียง บันทึกวิดีโอ และถ่ายรูปในห้องพิจารณาคดี หากมีความจำเป็น ท่านสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอซีดีรอมที่ศาลบันทึกไว้ ขอพาท่านดูตำแหน่งที่นั่งในห้องพิจารณาคดี ด้านหน้าเป็นที่นั่งผู้พิพากษา ด้านล่างผู้พิพากษาคือที่นั่งของผู้บันทึกอักษรคำให้การและล่าม ตรงกลางคือลานแสดงพยาน ทางขวามือคือโจทก์และทนาย ซ้ายมือคือจำเลยและทนาย พยานและผู้เกี่ยวข้อง รับฟังอยู่โซนผู้ชม เตรียมรอให้การคดีความ ในระหว่างการพิจารณาคดี ผู้พิพากษาจะให้โอกาสท่านได้แถลงคดี โปรดอดทนรอคิวของท่าน ขั้นตอนจะเริ่มจากการแถลงของฝ่ายโจทก์แล้วจึงจะเป็นการโต้แย้งอธิบายของท่านในฐานะจำเลย กรุณาพูดเฉพาะประเด็นสำคัญเท่านั้น หากผู้พิพากษามีข้อสงสัย ท่านสามารถชี้แจงเพิ่มเติม หากท่านกังวลว่าอธิบายได้ไม่ชัดเจน ท่านสามารถยื่นคำร้องเพิ่มเติมเป็นลายลักษณ์อักษร โปรดเคารพสิทธิ์ของอีกฝ่ายในระหว่างการให้การ กรุณาอย่าขัดจังหวะของฝ่ายโจทก์หากท่านอยากจะแถลงการโต้แย้ง โปรดยกมือขึ้น หลังผู้พิพากษาอนุญาตจึงเริ่มแถลงการโต้แย้ง ในศาลจะมีผู้บันทึกอักษรคำให้การ แต่เจ้าหน้าที่จะไม่บันทึกทุกตัวอักษร โดยจะบันทึกเฉพาะสาระสำคัญของการพิจารณาคดีเท่านั้น หากพบว่าเจ้าหน้าที่บันทึกผิดพลาดหรือเข้าใจผิด สามารถแจ้งได้โดยทันที ศาลจะตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดในระหว่างการพิจารณาคดี และจัดเก็บเอกสารเหล่านี้ตามลำดับเราเรียกว่าแฟ้มคดี โดยศาลจะรวบรวมคำอุทธรณ์ เอกสารหลักฐาน และบันทึกคำให้การในการพิจารณาคดีจนถึงณที่นี้ ช่วงเวลาระหว่างการพิจารณาคดี ทั้งสองฝ่ายสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่ออ่านแฟ้มคดีได้ หรือขอแฟ้มคดีอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ ซี ดี รอม หลังจากที่ศาลทำการตรวจสอบหลักฐานที่จำเป็นแล้ว และให้โอกาสทั้งสองฝ่ายแถลงคดีด้วยวาจา หากผู้พิพากษาเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องสอบสวนเพิ่มเติม หรือชี้แจงแล้ว ผู้พิพากษาจะประกาศสิ้นสุดการแถลงคดี หากท่านมีหลักฐานหรือข้อมูลใดๆ ที่จะต้องการนำเสนอต่อศาล ท่านควรนำเสนอก่อนที่ผู้พิพากษาจะประกาศสิ้นสุดการแถลงคดี มิฉะนั้นเมื่อผู้พิพากษาประกาศสิ้นสุดการแถลงคดี โดยหลักการแล้วจะไม่มีโอกาสขึ้นศาลอีก และจะไม่มีการพิจารณาเอกสารใดๆต่อจากนี้อีก หลังจากสิ้นสุดการแถลงคดีแล้ว ผู้พิพากษาจะแจ้งบอกวันประกาศตัดสินพิพากษาให้ทราบในวันที่ขึ้นศาลนั้นเลย ในวันประกาศคำตัดสินพิพากษา หากผู้เกี่ยวข้องโดยตรงเข้ามาร่วมรับฟังผล ผู้พิพากษาจะประกาศคำตัดสินในศาล แต่ไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมหรือไม่ ศาลก็จะส่งผลประกาศตัดสินพิพากษาให้ท่านเป็นลายลักษณ์อักษร การขึ้นศาลไม่ยากอย่างที่คิดอย่าลืมปกป้องสิทธิ์ของพวกเรา